เสียงนกหวีดเป่ากรีดดังไปทั่วสนามหญ้าสีเขียวที่ซีดจาง แดดยามเย็นสาดกระทบใบหน้าเล็กๆของน้องกล้า เด็กชายวัย10 ขวบ เหงื่อเม็ดโป้งเกาะพลาวบนหน้าผากที่มอมแมมไปด้วยดินโคลน กล้าวิ่งสิ ลูกบอลไปทางนู้นแล้ว เสียงโค้ชตะโกนสุดเสียง กล้าพยายามสับขาในชุดบอลที่หลวมโพลก แต่ก็ช้าไปก้าวหนึ่งเสมอ เขาไม่เคยทันลูกฟุตบอลกลมๆนั่นเลย เฮ้ย เด็กชายลื่นล้มคลุกฝุ่นอีกครั้ง เพื่อนร่วมทีมส่ายหน้าอย่างระอา ท่ามกลางเสียงเชียร์และเสียงดุ กล้าหันไปมองที่ข้างสนาม แม่ออนยืนกอดอกนิ่ง ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ทาบทับร่างของเธอจนดูเย็นชา สายตาที่เธอมองมาไม่ปลอบโยน ไม่ให้กำลังใจ มีเพียงความนิ่งเฉยที่อ่านไม่ออก
แม่ไม่เคยเห็นว่าผมเจ็บ แม่บังคับผมทำไม
กล้าคิดในใจ พลางปาดน้ำตาที่ปนเปื้อนฝุ่นดิน ค่ำคืนนั้นในห้องนอนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยสีเทียนและกระดาษ กล้ากำลังขีดเขียนลายเส้นลงบนสมุดวาดภาพอย่างมีความสุข โลกของเขาคือฮีโร่ในจินตนาการ คือมังกรผู้พ่นไฟ คือจักรวาลที่เขาสร้างเองได้ ประตูเปิดออก แม่อ่อนยืนอยู่ที่นั่น 4 ทุ่มแล้วทำไมยังไม่นอน เสียงเธอเรียบ พรุ่งนี้ต้องตื่นไปซ้อมวิ่ง
ผมไม่อยากไป
กล้าตะโกนสวนทันที น้ำตาที่เพิ่งแห้งไปกลับขึ้นมาใหม่
ผมเกลียดฟุตบอล ทำไมแม่ไม่เข้าใจ แม่ไม่เคยถามว่าผมชอบไหม
ออนตอบกลับไปด้วยโทนเสียงเดิม แม่บอกให้ไป ความขัดแย้งนี้ไม่ได้อยู่แค่ในบ้าน วันหนึ่งป้าสมรเพื่อนบ้านที่เอ็นดูกล้าเดินเข้ามาหาออนที่หน้าบ้าน ออนเอ้ย แกจะบังคับลูกไปถึงไหน ป้าสมรเริ่ม แกดูสิ น้องกล้าเขาชอบวาดรูป มือเขามีแววทางนี้ ให้เขาไปเรียนศิลปะดีกว่าไหม ฉันสงสารไอ้กล้ามัน แม่อ่อนมองหน้าป้าสมรก็นิ่ง ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ แต่ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ คำตอบนั้นปิดประตูการสนทนาทุกอย่าง ทิ้งไว้เพียงความไม่เข้าใจของคนรอบข้าง และความทรมานที่เพิ่มขึ้นของกล้า ภาพตัดวนมาเหมือนฝันร้าย กล้าซ้อมฟุตบอลกลางสายฝนจนตัวสั่น กล้านั่งสับประงกในห้องเรียนเพราะความเหนื่อยล้า กล้าแอบเอาสมุดวาดรูปไปซ่อนและวาดในห้องน้ำโรงเรียน แล้ววันแข่งนัดสำคัญก็มาถึง ทีมของกล้ากำลังจะแพ้ ตัวจริงเจ็บไป2 คน โค้ชไม่มีทางเลือก กล้าลงไป เด็กชายตัวแข็งทื่อ เขาถูกผลักลงไปในสนามที่เหมือนนรกสำหรับเขา ขาทั้งสองหนักอึ้งเหมือนมีโซ่ตรวนล่ามไว้ และในนาทีตัดสิน บอลกลิ้งมาที่ขาเขา กล้าตื่นกลัวจนเตะพลาดเข้าประตูตัวเอง เสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้น พร้อมกับเสียงโห่ของฝั่งตรงข้าม กล้าทำอะไรไม่ถูก เขาทนสายตาของเพื่อนร่วมทีมไม่ไหว เด็กชายวิ่งหนี วิ่งหนีออกจากสนามทั้งน้ำตา วิ่งกลับบ้านเหมือนสัตว์บาดเจ็บที่หาทางกลับรัง แม่ เขากระแทกประตูบ้านเสียงดัง
แม่พอใจหรือยัง ทุกคนเกลียดผม ผมเกลียดแม่ แม่ทำลายชีวิตผม
ออนยืนนิ่งมองดูลูกชายที่ตัวสั่นเทาด้วยความโกรธและเสียใจ ความเงียบโรยตัวอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนที่ออนจะพูดด้วยเสียงที่เบาหวิวจนน่าแปลกใจ ตามแม่มา ออนพากล้าเดินไปที่ห้องเก็บของหลังบ้าน กลิ่นอับชื้นลอยมาเตะจมูก เธอเปิดกล่องกระดาษเก่าๆใบหนึ่งออกมา ในนั้นมีขาเทียมสำหรับนักกีฬาเก่าคร่ำคร่าวางอยู่ กล้าเบิกตากว้าง นี่มัน ของแม่เอง ออนพูด เสียงของเธอสั่นเครือเป็นครั้งแรกที่กล้าเคยได้ยิน แม่เคยเป็นนักวิ่งของโรงเรียน ภาพในอดีตฉายชัดในความทรงจำของออน เด็กสาวในชุดกีฬากำลังวิ่งเข้าเส้นชัยอย่างมีความสุข ภาพตัดไปที่แสงไฟจ้าจากรถบรรทุกและความเจ็บปวด ภาพออนในวัยสาวนั่งสิ้นหวังบนรถเข็น มองขาข้างหนึ่งที่หายไป วันที่แม่ล้ม แม่ไม่ได้แค่เสียขา แต่แม่เสียวินัยไปด้วย ออนลูบขาเทียมนั้นเบาๆ แม่เลิกสู้ แม่ทิ้งทุกอย่าง แม้แต่สิ่งที่แม่เคยรัก สายตาของออนเหลือบไปที่ก้นกล่อง ในนั้นมีสมุดวาดรูปของแม่เหมือนกัน กล้าก้มลงมอง สมุดวาดภาพที่เหลือกรอบ แต่ลายเส้นกลับมีชีวิตชีวาไม่ต่างจากของเขา ออนจับมือลูกชายไว้แน่น แม่ไม่ได้บังคับให้ลูกเป็นนักกีฬา แม่แค่บังคับให้ลูกสู้ แม่กลัว กลัวว่าวันหนึ่งที่ลูกเจอเรื่องยาก ลูกจะทิ้งทุกอย่างเหมือนที่แม่เคยทำ น้ำตาของออนไหลอาบแก้ม แม่แค่อยากให้ลูกได้ลอง ลองจนสุดทางให้รู้จริงๆว่าไม่ชอบ หรือแค่กลัวที่จะไม่เก่ง ทักษะมันฝึกฝนกันได้ แต่ถ้าหัวใจลูกไม่มีวินัย ลูกจะปกป้องสิ่งที่ลูกรักไม่ได้เลย กล้าหยุดร้องไห้ เขามองขาเทียมสลับกับสมุดวาดรูปของแม่ และใบหน้าที่อาบน้ำตาของเธอ ในที่สุดเขาก็เข้าใจ ณ งานแสดงศิลปะขนาดใหญ่ ชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งในวัย 20 ปี ยืนอยู่หน้าผลงานชิ้นเอกของเขา กล้ายิ้มรับเสียงชื่นชม ภาพวาดนั้นคือนักฟุตบอลเด็กที่ล้มในสนาม แต่เงาสะท้อนในบ่อโคลน คือซุปเปอร์ฮีโร่ที่เขากำลังลุกขึ้นยืนอย่างแข็งแกร่ง อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในวันนี้คะ นักข่าวสาวถาม กล้าหันไปมองผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนยิ้มอยู่มุมห้อง แม่อ่อนที่บัดนี้มีรอยยิ้มอบอุ่นประดับบนใบหน้า ผมเคยเกลียดฟุตบอลครับ กล้ายิ้ม แต่ฟุตบอลสอนวินัยให้ผม ส่วนแม่สอนให้ผมรู้จักความพยายามครับ ทักษะฝึกกันได้ แต่ความชอบที่มีวินัยคือแรงผลักดันที่แท้จริง